สวัสดีครับผมมาเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมสุดใจสุประกอบครับ
นะครับผมทั้งสองคนนะฮะก็เป็นเจ้าที่ครูฝึกนะครับของกลุ่ม ISUZU HAT GROUP นะครับ กับวันนี้นะครับที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือมันเป็น New D-Max นะครับในปี 2022 นะครับแต่วันนี้เนี่ยมาพูดในภายใต้ความคิด นะครับของรถในปี 2022 นิดหนึ่งอาจารย์
สำหรับคอนเซปต์รถปี 2022 นะครับมีคอนเซปต์ใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
จากโฉมที่แล้วเป็นพลานุภาพพลิกโลกเนาะ
ใช่ครับ
โฉมใหม่นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวตนใหม่นะครับ ที่เป็นคุณมากยิ่งขึ้น
วันนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์นะครับ เจาะนะครับว่าวันนี้เนี่ยรถในตัวของ New D-Max เนี่ยนะครับในปี 2022 เนี่ยนะครับมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง นะครับจากที่หล่อเข้มอยู่แล้วนะครับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมุมมอง ในเรื่องของความเข้มและความหล่อให้มันมีมากขึ้น นะครับวันนี้เราจะลุยกันเลยไหม ว่าเราจะพูดถึงในรถรุ่นไหนก่อนนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเอาเริ่มจากภายนอกก่อน
ภายนอกก่อนเลยนะครับสำหรับรถธงของ Isuzu เลยนะครับก็จะเป็นรุ่น V-Cross M นะครับสำหรับ V-Cross M เนี่ยนะครับใน รุ่นใหม่ที่เป็น 2021 22 ขอโทษทีนะครับ ก็จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากนะครับ หนึ่งเลยที่เห็นได้ชัดเลยในเรื่องของกระจังหน้านะกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ นะครับมามันแบบดูแล้วบึกบึนขึ้นนะครับ กระจังหน้าตัวใหม่เนี่ยจะเรียกว่า กระจังหน้าแบบ Double Dimension นะครับ ถ้าเห็นตัวจริงแล้วจะรู้สึกว่ามันสวยขึ้นกว่าเดิม
นะครับ เราจะมีการตกแต่งนะครับในตัวของเขาเรียกว่ากรอบไฟตัดหมอกด้านล่างนะให้มันมีสีเทาบัมบรรกาศทางด้านล่างเนี่ยก็เน้นโทนสีเทาเข้มคิ้วล้อต่างๆนะครับแล้วก็ ราวหลังคาบันไดข้างนะครับใช้สีโทนที่มันเป็นสีเทาเนี่ยเข้มขึ้นนะครับชุดไฟท้าย นะไฟท้ายเนี่ยหล่อเข้มแน่นอน นะครับในตัว V-Cross แล้วที่พูดถึงจะพูดถึงไม่ได้นะก่อนที่จะเข้าไปทางด้านในนะครับมาพูดถึงสีนิดนึงจาน
สีนะครับได้ข่าวว่ามีสีใหม่ใช่ไหม
กำลังเป็นกระแสมาก ใช่กำลังเป็นกระแสมากนะครับในโลกโซเชียลนะตอนนี้นะ เป็นสีใหม่
สีนี้เขาเรียกสีอะไรกัน
สีเทา โอเพก
นะสีเทาอะสี
ผมพูดถูกไหมเนี่ย
Grey Opaque นะครับ Grey Opaque นะ
<laughs> มันเป็นสีใหม่จริง
เนาะเป็นสีใหม่
ใช่ใช่เป็นสี
ได้ข่าวว่าสีตัวนี้มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างจะไม่เหมือนสีทั่วๆไปเนาะ
ใช่ใช่นะครับ
มันเป็นยังไงครับ
มันเป็นสีที่ สีเทาใหม่นะมันมีรายละเอียดนะครับในเรื่องของแสงที่มัน สะท้อนเนี่ยนะครับมันมองได้หลายสีจนถึงไล่ถึงสีเข้มเลยมันมีความสวยงามมาก
อ๋อถ้าไปจอดตากแดดปุ๊บอยู่มุมนี้เป็นสีนี้มุมนู้นเป็นสี
ๆใช่ใช่มันมีมิติมันมีมิติของสีที่มันสวยงาม นะครับเป็นสีใหม่เลย
อ๋อ เป็นสีที่ดูแล้วน่าจะได้รับความนิยมเนาะสีนี้นะครับสีนี้
ใช่ครับใช่
แล้วนอกจากสีแล้วมีอะไรอีกไหมภายนอก
นะครับยังมีอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับภายนอกนะครับที่มีความโดดเด่นมากๆนะครับเราจะพูดถึงล้อนิดนึงจาน
ล้อนะครับเป็นล้อ
ใช่ล้อ
รุ่นนี้เป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับลายใหม่ดีไซน์ใหม่เลยนะครับมาแบบดุดันขึ้นนะครับล้อตัวนี้เราจะใช้ชื่อว่า
ครับ ครับ
Robust Radius นะครับ
แม่
เป็นสีแบบMetal Black นะครับสีออกดุๆหน่อยนะครับสำหรับ V-Cross ตัว M นะครับ
สวยงามนะ
สวยงามครับสวยงาม
ดูบึกบึนเลยนะ
ครับผม
เมื่อใส่กับรถในตัวของ V-Cross เรานะครับ อ่ะเมื่อพูดถึงภายนอก หมดแล้ว นะครับในตัวที่ว่าเป็นจุดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจากภายนอกของตัวรถเนี่ยนะครับเราจะมาเข้าถึงทางด้านในกันบ้าง
ใช่
นะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ด้านใน
นะครับ
นอกจากด้านนอกที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วด้านในก็มีการเปลี่ยนแปลงนะหลายจุดอยู่เหมือนกันนะ
มีครับมีครับ ห้องโดยสารเนี่ยคือมันเน้นในเรื่องของความสปอร์ตนะเขาบอกว่ามันเป็นแบบ high class
เป็นรถระดับ high class เลยใช่ไหม
and แบบ ใช่ sporty นะ นะครับ คือเน้นมาเที่ยวนี้เน้นโทนสีดำ นะครับกับน้ำตาลก็คือตัดกัน ให้มันดูแบบ ยังไงอะมีอารมณ์ที่มันดีไซน์แบบห้องโดยสารที่มันมีมิติ ที่มันเต็มอารมณ์ด้วยวัสดุในเรื่องการตกแต่งเนี่ยสีมันค่อนข้างที่พรีเมียม
อ๋อดูพรีเมียมขึ้นมานะครับยกระดับรถขึ้นมา
ใช่พรีเมียมเลยใช่ครับก็เพิ่มความสปอร์ตนะ
ครับผม
และยังในเรื่องของภายในเนี่ยไม่ต้องห่วงในเรื่องของระบบ ในเรื่องของจอเนี่ย Entertainment เนี่ยอันนี้มาเต็มหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
มาเต็มเนาะ
Android Auto Apple CarPlay
ก็ยังคงมีเต็มอยู่เหมือนเดิม
อันนี้ยังคงมีอยู่
นะครับ
นะครับกับเทคโนโลยีภายใน นะครับ
นะครับ
โดย
ก็
ถ้าเป็นโดยภาพรวมของรถที่เป็น V-Cross เนี่ย ราคา เห็นหล่อๆเงี้ยเพิ่มไม่เยอะนะ
เพิ่มไม่เยอะ
ไม่เยอะครับ
ครับ
แค่ประมาณ15,000
เพิ่มจากตัวเก่าขึ้นมาเป็น 15,000
ใช่ครับ 15,000จากที่ตกแต่งแบบดุดันหล่อๆแบบนี้นะ ที่เป็น New Isuzu เนี่ย
ก็ได้อะไรที่มันค่อนข้างเยอะขึ้นมาเนาะ
15,000เอง ใช่ใช่ ครับผม
แล้วเรามีระบบอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกไหม
ในตัวของ รถรุ่นใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวนี้ถ้าเป็นในเรื่องของภายในเนี่ยขอพูดนิดนึงในเรื่องของเบาะเลย
อ่า เบาะ
มันเป็นเบาะที่ลายใหม่นะ
เป็นเบาะลายใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับเบาะลายใหม่และที่สำคัญเนี่ยยังมีเทคโนโลยีในเรื่องของ Coolmax อีก
Coolmax หลายๆคนยังจำได้ไหม Coolmax คืออะไรนะ
นะครับ
พี่เชิญลองอธิบาย Coolmax
มันเป็นเทคโนโลยีนะครับที่อยู่ในเบาะของรถยนต์อีซูซุนะครับถ้าจันใจเงี้ยจอดรถตากแดด
อ่า
นะครับเบาะตัวนี้เนี่ยจะช่วย ลดการสะสมของความร้อน
นั่งไปแล้วตูดไม่พอง
ไม่พองแน่นอน
ไม่พองแน่นอนนะ
นะครับเย็นสบาย
<laughs> โอเคนะครับสำหรับรถ V-Cross เกรด M แล้วก็เกรด ZP นะครับที่เป็นเรือธงของเราเนี่ยภายในห้องโดยสารนะครับก็จะเป็นโทนสีดำน้ำตาลนะครับตกแต่งที่แผงประตูคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ Cafe Brown นะครับแล้วก็ Satin Silver นะครับ
ยังมีรถอีกหลายรุ่นนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในครั้งนี้นะครับก็คือในที่เป็นรุ่นนะครับ Cab 4 นะครับแล้วก็ Highlander แล้วก็ในรุ่นที่มันเป็น Space Cab
ครับ
นะครับถ้าไล่จากภายนอกนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกระจังหน้า
เนาะกระจังหน้า
กระจังหน้านะครับเรียกภาษาอังกฤษนิดนึงนะ
กระจังหน้าแบบ
Double
Double Dimension นะฮะ
นะครับมันมี การดีไซน์สี นะครับที่ เน้นนะครับโทนสีที่เป็นโทนสีเทา นะครับและสีดำเนี่ยนะครับทำให้หน้ารถเนี่ยมันดูดุขึ้นนะครับดูสปอร์ตขึ้น นะครับและยังมีในเรื่องของไฟท้ายนะครับที่เน้นในเรื่องของสีเทาอีกนะครับแล้วก็ลายล้อแม็กนะครับที่เป็นแม็ก18เนี่ย จะเป็นโทนลายใหม่
ครับ
นะที่ภาษาอังกฤษก็คือ Robust Ray เลยนะอาจารย์
น่าจะเป็น Robust Radiance นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะสำเนียงอาจจะไม่ได้นะครับ
Radiant
ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
นะครับ
เป็นสีแบบ
ก็คือในรุ่นที่เป็น Highlander
ใช่
นะในรุ่นที่เป็น Highlander เนี่ยคือมันมีการยกระดับนะครับในเรื่องของภายในเนี่ยด้วยการใช้วัสดุที่มันเป็นพรีเมียม
พรีเมียมขึ้น
นะครับมากขึ้น นะครับแล้วก็พื้นที่ในห้องโดยสารเนี่ยก็คือมีการออกแบบก็คือมีการเล่นระดับในเรื่องของแผงประตูด้วย และที่สำคัญเบาะนั่ง นะครับนั่งสบายมากขึ้น
ครับ
นะครับไม่ว่าจะมีเทคโนโลยี Coolmax นะครับที่เราได้เกริ่นไปแล้วนะครับได้บอกไปแล้ว
แล้วมีอีกตัวหนึ่งอะไรนะ
AVEC
เอเวกคืออะไรอ่ะ
นะครับถ้าเราขับรถนะครับไปในที่ที่แบบว่าทางไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เป็นหลุมเป็นบ่อนะอาจารย์
เยอะแยะไปแล้วบ้านเราเยอะแยะ
นะครับเป็นหลุมเป็นอะไรนะครับขนาด มนุษย์อวกาศยังมาเดินนะมันเรานะ
โอ้โหอย่างกระดวงจันทร์
<laughs> นะครับเบาะตัวนี้เนี่ยมันช่วยซับนะครับดูดซับแรงกระแทก
หมายถึงขับไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บตูดเราจะไม่กระเทือนปุ๊บปุ๊บใช่ไหม
แทบไม่รู้สึกเลยนะครับที่ส่วนสำคัญเนี่ยมันมีจุดที่แบบว่าทำให้ผู้ขี่เนี่ยไม่เมื่อยล้า
อ๋อ อืม
ในการขับขี่ นะครับในการขับขี่นะครับ
อืม
และที่สำคัญนะครับ มาเที่ยวนี้นะครับรถถ้าเป็นในตัวของที่เป็นกลุ่ม Highlander เนี่ยเขาได้เพิ่มรุ่น นะเพิ่มรุ่นคือรุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้มาให้ลูกค้าได้เลือกอีก
จากเดิมปกติเกียร์ออโต้ก็จะมีตั้งแต่เกียร์ Z ขึ้นไปใช่ไหม
ใช่เกียร์ Z ขึ้นไป
แต่นี้เกียร์ออโต้มันอยู่ในตัว
เที่ยวนี้มารุ่นเป็น LDA เลย
เริ่มต้นเลย
ใช่ครับ
เป็นตัวเลือกใหม่
นะครับมีในรุ่นที่เป็น Cab 4 นะครับ
แคปโป
Cab 4 LDA เกียร์ออโต้
เริ่มต้นเหมือนกัน
ใช่เริ่มต้นเหมือนกันนะครับ Highlander Space Cab นะครับที่เป็นเกรด LDA ก็มีเกียร์ออโต้ให้เล่น นะครับแล้วก็มีตัว
อ๋อ
4 ประตู Highlander เกรด LDA ที่เป็นเกียร์ออโต้ให้ลูกค้าได้
พูดง่ายๆว่าถ้าเป็น4ประตูนี้เกียร์ออโต้เริ่มต้นมีให้เลือกแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
โอ
นี่
้
มาเที่ยวนี้นะครับมาเที่ยวนี้ แล้วก็รถถ้าในกลุ่ม ตัวที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยนะครับราคาก็ ปรับเพิ่มขึ้นไม่เยอะ นะครับตั้งแต่
ไม่เยอะ
5,000 นะครับเป็นถึงนะครับ 10,000 บาทแค่นี้เอง
แค่นี้เอง
ใช่ครับแต่เพิ่มรุ่นให้ลูกค้าได้เลือกมากขึ้น
อื
นะครับเพื่ออยากให้ลูกค้าในใช้งานได้ครอบคลุมมากขึ้น
ม ใช่
นะครับเพื่อเพิ่มตัวเลือกให้กับลูกค้า
ครับ
นะครับในทุกช่องทางเลย นะครับ อันนี้ก็คือสรุปนะครับในกลุ่มที่ เป็นรถหลายๆรุ่นนะครับในจุดที่มันมีความแตกต่างนะครับกับ รถในตัว New D-Max นะครับในปี 2022 นี้ นะครับ
สำหรับรถ ในรุ่นปกติของเราก็พูดไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของรถนะครับที่เป็นรถแต่งของเราบ้างนะครับก็คือตัว X Series นะครับสำหรับคราวนี้เนี่ย X Series ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มความ ร้อนแรงของรถนะครับมาในรูปแบบใหม่นะครับเป็นแบบสปอร์ตและก็ racing มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงภายนอกเนี่ยพอจะทราบไหมครับมีอะไรบ้างครับอาจารย์
การเปลี่ยนแปลงภายนอกก็ เด่นชัดเลยก็คือกระจังหน้า
จังหน้า
นะครับมาเที่ยวนี้ก็ยังเป็น Double Dimension นะครับที่ใช้สีแบบว่า Glossy Black นี่นะฮะแล้วก็ในเรื่องของสีแดงเข้ม
ครับ
นะครับทำให้หน้ารถนี่มันดูเด่นชัดเลยว่าต้องรุ่นนี้คือต้องเป็น X Series แน่นอนรุ่น Speed คือเอาใจสายสปอร์ต
Speed สายสปอร์ต racing เลย
แน่นอนเลยนะครับ และยังมีในส่วนของไฟด้านท้ายเนี่ยคือเน้นโทนสีเข้มขึ้น
อ๋อก็เข้มขึ้น
เข้มขึ้นนะครับในส่วนของในรุ่นที่เป็น Speed X Series
ก็ยังคงมีในส่วนของชุดแต่งมีสติกเกอร์อะไรเหมือนเดิม
นะครับ เหมือนเดิม นะครับเหมือนเดิมยังหล่อเหมือนเดิม นะครับ
แล้วถ้าพูดถึงตัว X Series ที่เป็นตัวยกสูงแล้วครับก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหม
ถ้าทาง Highlander ยกสูงนะครับเป็นสปอร์ตอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นรถแต่งนะครับจากโรงงานเนี่ยนะครับก็ด้านหน้านะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นกระจังหน้าใหม่
เป็นกระจังหน้าใหม่
กระจังหน้าใหม่นะครับล้อใหม่ นะครับล้อใหม่ที่เป็นออกแบบนะครับที่เป็นขนาด 18 นิ้วแล้วก็ในเรื่องของไฟท้าย นะครับที่เน้นโทนสีมันเข้มขึ้น นะครับ
ก็ อันนี้ก็จะเน้น ดู
สปอร์ต
สปอร์ตขึ้นมานะครับ
สปอร์ตขึ้นมาครับ
ต่อมาเดี๋ยวจะมาแนะนำลูกเล่นใหม่นะครับที่มาอยู่ในตัวรถกระบะรวมไปถึง MU-X ด้วยนะครับตั้งแต่ กระบะที่เป็นเกรด Z ขึ้นไปเลยนะครับก็จะมีลูกเล่นใหม่ที่เรียกว่าระบบแจ้งเตือนการเข้ารับบริการเช็คระยะให้ทุกคันเลยนะครับระบบนี้เนี่ยมันทำงานยังไงเดี๋ยวลองให้พี่เชิญแนะนำดูนะครับ
คือมันเป็นการแจ้งเตือนนะครับสำหรับ คุณลูกค้านะครับที่ คิดว่านะครับ จะมาเช็ครถอีกทีหรือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเมื่อไหร่ นะครับเที่ยวนี้รถได้มีการติดตั้งระบบติดตัวนี้เข้ามาแล้ว นะครับในเรื่องของการเช็คระยะเนี่ยนะครับเขาจะมีการแจ้งเตือน นะครับเมื่อรถของเราเนี่ยนะครับออกจากศูนย์แล้วเนี่ยนะครับจะมีการนับถอยหลังในเรื่องของกิโล นะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโดยหลักๆของเราแล้วก็คือ 10,000 กิโล
อ๋อ
นะครับหรือทุก 6 เดือน นะครับเมื่อถึง 1,000 นะครับกิโล
10,000
หรือ
หรือหมื่น
ถ้านับถอยหลัง
อ๋อ
นะครับหรือ 30 วัน
อ๋อ
นะครับเมื่อถึงการแจ้งเตือนเนี่ยนะครับจะมีตัว ประแจนะครับแจ้งเตือนมาขึ้นมาที่หน้าจอ
อ๋อ ก็จะเป็นรูปประแจติดแจ้งขึ้นมาที่หน้าจอเลย
ใช่ครับใช่ที่หน้ารถแจ้งเตือนเพื่ออะไรครับเพื่อให้ทางคุณลูกค้าเนี่ยนะครับได้นำรถเข้ามาเช็คที่ศูนย์บริการก็คือไม่อยากให้พลาดคิวนัด
อ๋อ อ๋อ
นะครับหรือต่างๆนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของรถลูกค้า
อ๋อ
นะครับให้ได้มากขึ้น
เหมือนรถเตือนแล้วตอนนี้ถึงเวลาเช็คระยะแล้วนะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็น
ครับผมดีดีเหมือนกัน
ระบบใหม่
อ่า
นะครับที่เป็น New D-Max 2022 นี้
อ๋อ
นะครับอ่ะแล้วก็สุดท้าย
คือ ครับ
เรามาสรุปในเรื่องของสีรถกันดีกว่า
สีรถนะครับสีรถรอบนี้เนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาใหม่เนาะ
สีรถ ใช่ครับมีสีแล้วครับอาจารย์
สำหรับสีที่เพิ่มขึ้นมาใหม่3สีนะครับสีแรกเลยก็คือสีที่เรียกว่า Grey Opaque นะครับก็เป็นสีเทานะครับเทาทึบๆหน่อยนะครับสีถัดมาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ blue นะครับ blue metallic blue metallic นะครับเพราะว่าสีใหม่เนาะอาจจะจำชื่อยากนิดนึงนะครับแล้วก็สีขาวมุกนะครับขาวมุกเนี่ยก็จะเป็นสีขาวมุกที่อยู่ในตัว MU-X เลยนะครับก็จะมาใส่ในกระบะด้วยนะครับขาวมุกตัวนี้เรียกว่าขาวมุกโดโลไมต์นะครับก็จะมีให้เลือกเพิ่มขึ้นมาอีก3สีนะครับสรุปแล้วทั้งหมดก็จะมีให้เลือกสำหรับรถกระบะนะก็จะมีทั้งหมด7สีด้วยกันเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของ Isuzu D-Max สำหรับนี้นะครับ อาจจะถูกใจหลายๆคนนะครับยังไงก็เชิญสัมผัสตัวจริงได้ที่โชว์รูม Isuzu โฮนตึงได้นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด